สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมันจะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมันนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำหมูอบสมุนไพรเนาะค่ะพี่น้องเป็นหมูอบง่ายๆบ้านๆสไตล์เย้าเนาะค่ะอันนี้คือให้เบิ่งค่ะพี่น้องเครื่องที่เย้าจะใส่เนาะค่ะอย่างแรกค่ะหอมแดงกระเทียมนะคะพี่น้องหั่นไว้เป็นกีบจังซี่ค่ะ ตะไคร้ค่ะพริกแห้งค่ะสามอย่างนี่ค่ะพี่น้องที่จะสิตำร่วมกันเนาะค่ะแต่ที่สำคัญถ้ามีผิวบกกูดนะคะพี่น้องแนะนำว่าให้ใส่ลงไปด้วยจะอร่อยแต่ว่าเยาบ่มีเนาะค่ะและอันนี้ก็คือใบมะกรูดค่ะแล้วก็ ใบแมงลักกับต้นหอมหั่นไว้นะคะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่น้อง รอสักครู่นะคะ เป็นหมูติดมันค่ะหมูสะโพกด้วยจ้าพี่น้องเป็นหมูสะโพกติดมันบ่แม่นหมูสามชั้นนะคะก็เลยสมาเฮ็ดแบบสไตล์อีสานกินค่ะพี่น้องมาค่ะก่อนอื่น เฮาโขลกพริกกันก่อนเลยค่ะ เป็นหยังงวดนี้คือบ่โขลกให้เบิ่งเลยนะคะพี่น้องเพราะว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นว่าเอาผ้าตัวนี้ดีกว่าอันนั้นมันเปียก อยากให้พี่น้องได้เห็นว่า ใส่อีหยังลงไปแน่นะคะพี่น้องเพราะว่าสุดเทื่อยะสโขลกไว้แล้วเรียบร้อยพี่น้องสมองบ่เห็นเนาะค่ะว่าเยาใส่หยังนี่ค่ะ พริกนี่ค่ะให้ใส่ตามใจเจ้าของค่ะมักเผ็ดมากเผ็ดน้อยหรือผู้ใดบ่กินเผ็ดก็อย่าใส่หลายคือเหย้าเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าเหย้าจะเป็นคนชอบอาหารรสจัดจ้าน <laughs> หมู่ๆพวกๆน้องๆป้าๆเราก็ต้องกินนำไปนำนะคะแต่ว่าของเหย้าจัดก็จริงอยู่แต่ว่าก็สิมีขอบเขตอยู่นะคะพี่น้องบ่ได้จัดถึงขนาดผู้อื่นกินนำบ่ได้จังซี่นะคะ เอาละค่ะหลังจากนั้นใส่เกลือลงไป โขลกพริกกับตะไคร้ก่อนค่ะเกลือคือมีแต่พริกให้เนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวเย้าขออนุญาตโขลกพริกกับตะไคร้ให้ละเอียดก่อนนะคะเดี๋ยวจะพามาโขลกหอมแดงต่อค่ะเพราะว่าถ้าสิโขลกให้เบิ่งเลยตอนนี้เสียเวลาพี่น้องนะคะ เอาละค่ะพี่น้องพอโขลกเริ่มแรกค่ะเย้าก็จะใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปโขลกต่อค่ะโอ้พี่น้องปวดแขนแห้ง กดแสลกค่ะ ขยับมากันค่ะ เอาละค่ะอย่าตำพ่อแหลกสิละค่ะพี่น้องหลังจากนั้นค่ะโอ้ยหอมหวนหวนเลยค่ะพักทิ้งไว้ค่ะ เรามาหั่นหมูกันต่อ เอาละค่ะโอ้ยโทษค่ะพี่น้องป้าจะแม่นสลวดสลาดแห้งเยี่ยวนี่ค่ะมาค่ะเดี๋ยวจะพาหั่นหมูให้เบิ่งจักเครื่องนึงก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่าถ้าหั่นเบิดนี้มันจะเสียเวลาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยแล้วก็ของเย่าจะหั่นเป็นลูกเต๋าด้วยค่ะ แบบนี้สิค่ะ นี่ค่ะก็จะได้หมูประมาณนี้อุ้ยกล่องบ่โฟกัสค่ะพี่น้องนี่ค่ะก็จะได้หมูประมาณนี้นะคะ อันนี้สิ้นง่ายโพดหั่นอีกไงเพราะว่าเดี๋ยวมันเหนียวไปป่าแล้วสกินน้ำบ่ได้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตหั่นไปเรื่อยๆจ้า เอาละค่ะหลังจากหั่นแล้วเรียบร้อยค่ะเราก็จะเอา พริกที่เราโขลกไว้ใส่ลงไป นี่ค่ะใส่หลายๆจะได้หอมนะคะ ปรุงรสด้วย น้ำปลาร้า ใส่ลงไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ ตามด้วยน้ำปลา พี่น้องเสียงของเย้าอาจสิบ่แห้งเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้บอกแบบแจ๊ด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 เลยเนาะเพราะว่าอาจจะนายอยู่บ้านเกรงใจเพิ่นค่ะเราสตื่นเสียงเย้าค่ะพี่น้องก็เลยจำเป็นบอกแบบว่าลดลดความดังลงหน่อยนึงค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ นะคะแล้วก็เย้าสิใส่อันนี้นำเด้อค่ะพี่น้อง ผงขมิ้น อันนี้คือมักไผมักมันเด้อค่ะผู้ใดมีขมิ้นหัวก็ใส่ลงไปค่ะพี่น้องเพื่อให้หมูเราสีสวยน่ากินเนาะค่ะ หลังจากนั้นค่ะมือนี่แหละค่ะ คลุกเคล้าเลยใส่ถุงมือนะคะพี่น้องเพราะว่าบกพริกมันเผ็ด หอมหวนๆพี่น้อง นี่ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นค่ะเราเอามาใส่กระทะ นี่ค่ะ ใส่กระทะหรือใส่หม้อหรือใส่อย่างไรนะคะที่พี่น้องสะดวก แต่ว่าโอ้ก็จะบอกค่ะทุกขั้นตอนปานนั้นบ่ค่ะพี่น้องสว่าเย้าสินะคะก็คือแบบว่า ให้ละเอียดนิดนึงค่ะ แป๊บนึงก็พี่น้อง หลังจากนั้นค่ะเติมน้ำล้างครกลงไปหรือว่าล้างกะละมังอ่ะ เพราะว่าเขาตำเครื่องแกงไว้ค่ะพี่น้องบ่มีปัญหา เปิดไฟอ่อนๆนะคะเปิดไฟอ่อนๆอบไปเรื่อยๆเอาฝาปิดค่ะพี่น้องอบไปเรื่อยๆจนกว่าหมูเฮาสิสุกหรือว่านุ่มนะคะค่อยใส่ใบแมงลักกับต้นหอมลงไปแค่นี้ก็คือเสร็จค่ะเป็นเมนูง่ายๆนะคะพี่น้องนะคะช่วงที่เฮาอบอยู่นี่ค่ะแนะนำว่าใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็อบไปเรื่อยๆค่ะรับรองว่าจะเป็นหมูอบสมุนไพรที่แสนอร่อยมากๆเลยค่ะพี่น้องนะคะส่วนรสชาติพี่น้องสามารถ ชิมได้ตามใจปากเจ้าของค่ะเพราะว่าเฮาอบนี่เฮาสามารถชิมได้เวลามันสุกนะคะ เปิดไฟอ่อนๆอบไปเรื่อยๆค่ะ เอาฟ้าหมอก่อน ฟ้าหมอก็บ่มีพี่น้องเอ้ยจะได้เอาฟ้าลังซึ่งเลยนะคะแล้วก็ เอ่อผู้ใดบ่มักขมิ้นนะคะก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะขมิ้นนี่คือเย้าชอบนะคะชอบแล้วก็เฮ็ดให้หมูเฮาสีสวยน่ากินเนาะค่ะเป็นคนที่มักขมิ้นค่ะพี่น้อง บ่ว่าขมิ้นสดหรือขมิ้นหัวสมักใส่กับอาหารประเภทอ่อมกบนี่ยังให้มักใส่อย่าว่ามันหอม ใส่อ่อมกบใส่อ่อมกบใส่ผักกระแยงใส่ขมิ้นจักหน่อยหนึ่งหอมหวนๆแล้วอย่าว่าอย่ามักจังซั่นเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะในเย้าอบไปเรื่อยๆจนสุกแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวสามารถให้เบิ่งอีกรอบนึงค่ะ ราคาพี่น้องหลังจากเย้าอบหมูมาได้ประมาณสี่สิบนาทีค่ะเย้าก็จะชิมรสเบิ่งนะคะพี่น้องว่ารสชาติของน้ำมันจะเป็นยังไงค่ะพี่น้อง ความเข้มความนัวมีแหละค่ะพี่น้องแต่ว่าเราจะใส่เพิ่มอีกนิดนึงเด้อค่ะสำหรับผู้ใดบ่กินเข้มบ่ต้องใส่เด้อค่ะ อันนี้เย้าแบบว่าต้องการให้เข้าไปในตัวหมูกินกับข้าวเหนียวนะคะ มันก็ต้องให้เข้มแน่นิดนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะเย้าก็จะปิดท้ายค่ะ ด้วยใบแมงลักค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ย่าอยากให้หูว่าแถวกล่องมีกลิ่นมีรับรู้ถึงความหอมแดงพี่น้องเอ้ยหอมคักหอมในหอมอีหลีค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัก น้ำอ่ะ สร้างมันบ่เป็นหยังค่ะ นี่แหละค่ะ ใส่ใบแมงลักกับใบหอมลงไปเลยค่ะ เปิดไฟแห้งเลยค่ะทีนี้คนให้เข้ากัน นี่ค่ะ แค่นี้นะคะพี่น้องเราก็จะได้หมูอบที่แสนอร่อยหอมๆนะคะ ผู้ใดจะอบต่ออีกจักสิบนาทีก็ได้นะคะ หรือว่าผู้ใดที่มีฟันดีๆค่ะ เอ่อเอ้ยผู้ใดที่ฟันบ่ดีนะ <laughs> พี่น้องพอพิษผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ แนะนำว่าให้อบไปอีกจักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีค่อยใส่ต้นหอมเนาะคะแต่พวกเย้านี่คือกินได้ค่ะ พี่น้องประมาณนี้กำลังแซ่บเนาะคะเอาละค่ะเดี๋ยวปิดไฟค่ะพี่น้องนะคะปิดไฟเดี๋ยวเย้าจะไปให้เบิ่งหมองแจ้งๆนี่คือหมูอบสมุนไพรนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ พี่น้องเฮ็ด มันจะนึงก็คือหมูไต่น้ำเนาะค่ะแต่ว่าเย้าบ่ฮู้ว่าหมูไต่น้ำเฮ็ดจังไดเฮ็ดแบบคือเย้าเฮ็ดบ่แต่ว่าเย้าเอิ้นเป็นหมูอบสมุนไพรเพราะว่าแต่ก่อนจะเฮ็ดกินบ่อยกินดูแต่บ่เคยเฮ็ดคลิปนะคะ พี่น้องนี่เฮ็ดให้เบิ่งเป็นครั้งแรกส่วนมากสิเฮ็ดแต่เมนูไก่นะคะเอาค่ะเดี๋ยวเย้ายกไปตั้งหม้องมันบ่ฮ้อนแล้วสิให้เบิ่งคักๆค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องหมูอบสมุนไพรค่ะ พี่น้องเมนูง่ายๆนะคะเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดคือไข่ไก่ไต่น้ำหรือว่าเฮ็ดคือไก่อบสมุนไพรนี่แหละค่ะพี่น้องเฮาเปลี่ยนเป็นหมูนะคะ ของเราจะเป็นหมูสามชั้นหรือหมูติดมัน แต่เขาเจ้าเขียนไว้ว่าหมูสะโพกติดหนังนะคะ พี่น้องเขาเจ้าเขียนไว้จังซั่นค่ะเยาก็เลยเอามาเฮ็ดลองเบิ่งนะคะ รสชาติค่ะจะหอมตะไคร้ค่ะ พี่น้องหอมเครื่องแกงที่เยาโขลกหรือจะปิดท้ายโดยใบแมงลักกับใบหอมค่ะ ให้จะเพิ่มความหอมขึ้นมาค่ะ พี่น้องสำหรับผู้ใดที่ฟันบ่ค่อยดี แนะนำว่าให้อบไปสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่พวกเย้ากินได้ค่ะ สี่สิบห้าสิบนาทีก็เกือบชั่วโมงนะคะพี่น้องก็กำลังพอดีกินนะคะ รสชาติจะออกเข้มนัวนะคะ พี่น้องเพราะว่า เมนูนี้สิบ่มีหวานบ่มีหวานแบบว่าอาหารไทยนะคะ จะเค็มๆนัวๆหอมน้ำปลาร้านิดๆนี่ค่ะ พี่น้องเป็นเมนูง่ายๆนะคะ กินกับข้าวเหนียวหรือกินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ แต่ว่าของเย้านี่ค่ะ พี่น้องจะพิเศษตรงที่ใส่ผงขมิ้นลงไปเพราะว่าเป็นคนชอบชอบผงขมิ้นนะคะ มันก็จะออกเหลืองอ้อยจังซี่เลยค่ะ พี่น้องนะคะ ถึงบ่มีแบบหัวเย้าก็จะซื้อแบบผงมาติดบ้านติดช่องไว้ค่ะ พี่น้องเพราะเป็นคนมักจังซี่นะคะนะคะ พี่น้องลองเฮ็ดกินเฮ็ดอย่างมึงเด้อค่ะ แต่ว่าทุกเมนูที่เย้าเฮ็ดนี่คือกินได้แต่ว่าเย้าเฮ็ดบ่มีหลักสูตรบ่มีสูตรบ่ได้ตวงบ่ได้อิหยังนะคะ พี่น้องคือใส่วิธีกะนะคะ เป็นเมนูที่คิดค้น ขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดแล้วก็กินเองค่ะบ่ได้เปิดร้านขายอยู่ไสเนาะค่ะพี่น้องเพราะเพื่อนๆบางคน inbox มาข้างหลังเนาะค่ะว่าขายร้านอยู่ไสอิหยังซี้นะคะบ่แม่นค่ะพี่น้องตอนนี้บ่ทันได้มีร้านค่ะอนาคตบ่แน่ค่ะรอเก็บเงินจักคราวหนึ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะทีนี้เว้าหลายอย่าอายห่างพี่น้องเอาข้าวเอาน้ำมากินด้วยกันค่ะหมูอบสมุนไพรค่ะหอมๆอร่อยๆจ้า